ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ่อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือพี่จะมาแจกเพชรแบบฟรีๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของเพชรแบบฟรีๆนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้และขอเพชรพี่มาเยอะแยะมากมายนะครับพี่ก็จะแจกให้คลิปนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็คือหลายคนนะครับน้องก็คือขอกันมาเยอะแยะมากมายนะครับอยากให้พี่แจกเพชรนะครับพี่ก็มาทำตามสัญญานะครับก็คืออย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าคลิปไหนถึง ห้าพัน คนดูพี่จะรวบรวมแล้วก็มาแจกให้คลิปนี้นะครับน้องก็ได้รวบรวมมาแล้วนะครับก็คือคลิปถึง ห้าพัน คนดูก็เยอะเหมือนกันนะครับก็เลยแบบว่าวันนี้จะมีการแจกเพชรแน่นอนอยู่ในแบบว่าอยู่ในคลิปนะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะก็คือทุกคนจะได้เพชรแน่นอนอยู่ในคลิปนะครับเนาะคลิปนี้จะมีการแจกเพชรแน่นอน พันเปอร์เซ็นต์ นะครับและอย่าลืมนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็คือสิ่งที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ก่อนเลยนะครับและในคลิปนี้นะครับเราจะมีการแจกเพชรนะครับส่วนขึ้นตรงไหนอะไรไงพี่จะไม่บอกแล้วกันนะครับแต่วันนี้พี่ก็จะมารีวิวของฟรีนะครับที่ทุกคนควรรู้ด้วยนะครับเนาะก็คือ จี เอ็ม ได้แจกโค้ดนะครับทุกคนและเป็นโค้ดที่แบบว่าได้ของแบบถาวรเลยนะครับเนาะก็เดี๋ยวไปดูแล้วกันนะครับว่าเป็นกิจกรรมตัวไหนนะครับก็คือให้ทุกคนเข้ามาหน้ากิจกรรมได้เลยนะครับแล้วก็เข้า choice ที่สี่นะครับเนาะเมื่อ choice ที่สี่แล้วนะครับก็จะมาเจอนะครับเนาะในส่วนของนี่เลยนะครับโปรไฟล์ตัวแรกนะครับก็เป็นทางด้านของไอเจิดเกมซิ่งอะไรประมาณนี้นะครับและอยู่ที่ choice ที่สามนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็คือเป็นทางด้านของกิจกรรมรับชมการแข่งขันนะครับรับไอเทมโค้ดฟรีนะครับทุกคนสังเกตได้เลยนะครับว่า จี เอ็ม เขียนบอกนะครับว่ารับไอเทมโค้ดฟรีนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าชมการแข่งขันนะครับเนาะก็คือมันจะมีการแข่งขันนะครับรอบแบบว่ารอบซิงนะครับเนาะก็คือถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้าไปดูนะครับช่วงพักเบรกนะครับจะมีการแจกโค้ดนะครับเนาะก็คือ จะมีการแจกโค้ดนะครับถามว่าโค้ดจะเป็นแบบไหนนะครับโค้ดนะครับก็คือแบบว่าเหมือนพี่แจกเลยนะครับเนาะสามารถไปใส่แล้วก็ได้ของอะไรประมาณนี้เลยนะครับและได้ถาวรด้วยนะครับถามว่าในโค้ดมีอะไรบ้างนะครับเนาะหนึ่งเลยนะครับเป็นโค้ดที่แบบว่าเป็นโค้ดสุดซ้างนะครับที่แบบว่าขายแพงมากนะครับเนาะแต่ จี เอ็ม จะแจกให้ไปฟรีนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับเนาะที่แบบว่าบางคนอยากได้แต่ปัจจุบันขายอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับทุกคนก็ถือว่าแพงมากๆเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของโทเค็นเหรียญนะครับเนาะกับโทเค็นตัวนี้นะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะการแข่งขันนะครับทุกคนจะเริ่มนะครับเรียกได้ว่า สิบห้านาฬิกาขึ้นไปนะครับเนาะก็คือ สามารถไปติดตามได้หรือว่าดูไลฟ์สดได้ผ่านนะครับเนาะก็คือ YouTube นะครับ Free Fire Thailand นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าทุกคนอยากรู้นะครับก็จิ้มเข้าไปมันก็จะลิงก์นะครับเนาะกับ YouTube พอดีเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็กิจกรรมเริ่มตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับในวันนี้เลยนะครับเริ่มวันนี้เลยนะครับเนาะก็ประมาณช่วงบ่ายสามนะครับเนาะก็จะเริ่มเลยนะครับทุกคนหรือว่า สิบห้านาฬิกานะครับก็จะเริ่มเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสามารถเข้าไปดูกันได้เข้าไปติดตามกันได้ในกิจกรรมนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับกิจกรรมดีมากนะครับเนาะถ้าไม่เชื่อนะครับทุกคนไปดูได้เลยนะครับและทุกคนก็จะได้เทคนิคต่างๆอะไรจากนักแข่งเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับเทคนิคนะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับเทคนิคอะไรต่างๆ มากมายนะครับก็จะมีแน่นอนนะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าเทคนิคต่างๆนะครับเนาะที่นักแข่งใช้กันนะครับหรือว่า skill ต่างๆที่นักแข่งใช้กันนะครับก็มีเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับและอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับเนาะที่พี่เอกนำเสนอวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็คือเป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับแค่ทุกคนนะครับเนาะก็คือเติมหนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับทุกคนก็จะได้ในส่วนของกล่องตัวนี้นะครับเนาะก็คือแบบว่าและก็ถ้าทุกคนเติมทั้งหมดนี้นะครับทุกคนก็จะได้เพชรเพิ่มนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าเล่นมากๆนะครับเนาะและเป็นกิจกรรมที่โคตรจะดีเลยนะครับทุกคนเพราะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมที่แบบว่าเติมแล้วคุ้มเลยนะครับสำหรับคนที่แบบว่ายังไม่มีนะครับเนาะในส่วนของเพชรสักแดงนะครับเนาะลองเติมหนึ่งเพชรได้เลยนะครับก็ไม่เกินยี่สิบบาทแน่นอนนะครับทุกคนก็เติมได้เลยนะครับเนาะหนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับแล้วเราก็จะได้ในส่วนของกล่องนะครับเนาะก็คือเป็นกล่องสีเหลืองมานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นกล่องสีเหลืองนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับเนาะก็คือกล่องสีเหลืองนะครับเนาะจะมีเพชรอยู่ในนั้นนะครับก็คือแบบว่าอยู่ในนั้นก็ประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าโคตรจะเยอะเลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับแค่หนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เติมปุ๊บก็รับปั๊บตรงนี้เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็มีเพชรเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อยากเล่นในส่วนของกิจกรรมตรงนี้นะครับก็จะได้เพชรเพิ่มนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าถ้าอยากได้เดี๋ยวพี่แจกให้แล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้พี่มีการแจกเพชรให้พอดีเลยนะครับถ้าคนไหนไปเติมก็ก็คือแบบว่าจะไป combo เลยนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็ได้เพิ่มเติมเยอะแยะมากมายนะครับการแจกเพชรของพี่วันนี้นะครับเนาะพี่ขออธิบายนิดนึงก่อนละกันนะครับก็คือการแจกเพชรของพี่วันนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าหนึ่งเลยนะครับเนาะพี่จะแจกเพชรนะครับประมาณสามร้อยบาทนะครับเนาะหรือว่าประมาณ หนึ่งพันหกสิบเจ็ดเพชรนะครับเนาะก็คือถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับง่ายๆเลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วเอาบัตร Garena ไปใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าพี่จะขึ้นเลขบัตร Garena ให้เลยนะครับเนาะและจำนวนจำกัดด้วยนะครับเนาะพี่จะแจกแค่สองรางวัลเท่านั้นนะครับเพราะว่าพี่จะไม่แจกเกินนี้นะครับถ้าแจกเกินนี้นะครับพี่จนตายแน่นอนนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าพี่จะแจกสองรางวัลนะครับเนาะก็คือถ้าอยากได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับอยากให้พี่แจกทุกสัปดาห์ไปเรื่อยๆนะครับก็คือให้ทุกคนนะครับเนาะก็คือแบบว่า เข้ามาแล้วนะครับเนาะก็คือกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับเนาะและดูคลิปไม่ถึง ห้าพัน คนดูนะครับทุกคนก็จะได้ไปนะครับทุกคนก็ง่ายๆเลยนะครับสำหรับกติกานะครับเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคน นี่เลยนะครับทุกคนตอนนี้พี่ก็ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับในส่วนของกิจกรรมนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เลขบัตร Garena นะครับตอนนี้ก็ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นกิจกรรมอยากได้กิจกรรมนะครับก็ไม่ควรพลาดแล้วกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนเรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อยากเล่นในส่วนของกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะคลิปนี้นะครับก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้นะครับก็เป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็มาสอนรับของต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็จะมานะครับในส่วนแบบว่าแจกเพชรด้วยนะครับเนาะที่จริงก็แจกไปแล้วนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรเพิ่มเติมนะครับน้องบอกมาได้เลยนะครับถ้าอันไหนพี่แจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งติดตามแล้วกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆจากพี่แล้วกันนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะแจกของฟรีๆให้นะครับเนาะหรือว่าแจกของดีๆให้นะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย